นี่ครับผม วัตถุดิบมื้อนี้เราก็เป็น แมงดาครับ ซื้อมา คู่ละ สามสิบบาทครับ เอามาเอามาเฮ็ดไอ้แจ่วแมงดาครับนี่ครับผม อาหารอีสานคลาสสิกอย่างนึงครับแจ่วเลยโอเคครับผม อันดับแรกเราก็ ก่อไฟ หรือว่าดังไฟเบื่อมากเลยแต่ว่าเป็น ใช้ชีวิตแบบคนดัง <laughs> ดังไฟ อันดับแรกเราก็ต้อง จีครับผม สายจีบุคคลผ่านนะครับ เกี่ยวกันวะ <laughs> นี่ ตัวผู้ตัวเมีย สังเกตยังไงเลยครับตัวผู้ตัวเมียอันตัวเมียเขาจะขายแพงกว่า <laughs> อันตัวผู้จะขายถูกกว่า นี่ แม่นะบุล่ะ พอเป็นตัวตีผู้เดียว <laughs> ถือสาด้วยครับเด้อ ตำรวจจับเด้อ <laughs> เกี่ยวกัน จีหัวไปเลยกระเทียม หัวหอมไปสั้น อืม งานกูจิว่าตัว กำลังจิว่าแตกตุกเลยนะกูจะเนาะแตกก้อนจ่อยผากลงเลย เห็นยังไงมันคือยังไร ขึ้นยากมันก็ยากตัวครับ การทำคลิป เน้น เรียบร้อยครับ สุโลกีบอกคนตัว เนาะ นี่ นี่ จีพริก จีกระเทียม หัวหอมต่อเลยครับผม อืม เอาเลย อืม จีตัวมัน หอมๆไปแล้วครับถ้าจะเอาออก จะไหนก็รอติดตามนะครับผม นี่ครับผมหลังจากเราทำการจี มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ลำดับต่อไปเราก็เป็นการ ซอยแมงดาครับผม เพื่อให้มันตำยังไงนะ ออกมาประมาณนี้ครับ อ่ะไปตำที่นี่ เลยครับ เอาแมงดาใส่ไปก่อน เดี๋ยวจะบะแหลก หอมหอม แหลกมันยัง ใส่พริก กระเทียมหอมลงไปเลยครับ ปรุง ชูรส นะ สาลายจะต้องเอา เกลือนิดหน่อย โขลกครับผม น้ำปลาแดกลงไป มะนาว อืม มานี่ครับผมเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยหน่อยๆนะครับ เบะลงเลย ค่อยจัง โรยลงไป ซีมซีม นี่ ซีมครับซีม อืม นะครับ ป่นแมงดาหรือว่าแจ่วแมงดาครับผม